อีเดือน ยิบหอย ไม่แหกตาดูแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
เมื่อหัวค่ำยังหลงทางลักอยู่เลยด่ากูชิบหายโห อีสันดาน
พ่อกับแม่มึงเนี่ยด่ากันในเรื่องหรือนอกเรื่องวะ
เขาเล่นกันในเรื่องจริง
อืม
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่โดนไม่โดนนี่เลือดจะดูเลือดไหมเลือดพี่
กูร้องแทนมึงไง
ศรรามร้องได้อยู่แล้วแหละห้าสิบหกสิบเพลงร้องอยู่คนเดียว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาร้อน
ร้องเพลงได้นิดหน่อยไหม
เออ
จะทำน้องเหรอ
ไม่ใช่พ่อเดี๋ยว
ไอเด่น มึงต้องโดนซะมั่งครับ
พ่อเดี๋ยวยา
หยุด
แม่ ใครเรียกแม่มาวะ
กูนี่แหละ
ไปเรียกตอนไหนวะ
ส่งธุรกิจ
มึงนี่ยุ่งทุกเรื่องเลยเนี่ย
จะทำอะไร กูถาม ว่ามึงจะทำอะไรลูกกู
โถอีเดือน ยิบหอย ไม่แหกตาดูแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ เขาซ้อมดาบกันลูกมึงอ่อนแอ จับดาบไม่เป็นสู้คนไม่เป็นถูกเขาเรื่องแกมาทำไงอ่ะไม่ตายฟรีเลยก็แค่ซ้อมดาบ
เมื่อหัวค่ำยังหลงทางลักอยู่เลย ด่ากูชิบหายโห อีสันดาน
เอ๊ะพ่อกับแม่มึงเนี่ยด่ากันในเรื่องหรือนอกเรื่องวะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เขาเล่นกันในเรื่องจริง
อืม
มึงนี่ผู้ชกล
เดี๋ยวกูจะถามลูกกูเอง
เชิญ
เด่นเป็นอะไร
แม่
เด่น ไปโดนอะไรมาลูกฮะทำไมเลือดไหลขนาดนี้
ก็พ่อเขาจะให้เด่นออกปล้นแต่ว่าเด่นไม่ไป
สำออยเลย
เขาเลยให้เจ้าดาวสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ไอ้ดาว มึงทำพี่มึงอีกแล้วเหรอ
แม่
อีเดือนแกตบหน้า ไอ้ดาวเฮ้ยไอ้ หายแล้วดาวไอ้ดาวดาวดาวไอ้ดาวเฮ้ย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  ไอ้ดาวใจเย็นก่อนไอ้ดาวไอ้ดาวไอ้เออไอ้ดาวไอ้ดาวระวังลูกเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห หายมีไส้ป่าวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้ดาว ไอ้ดาวลูกน้องพ่อไอ้ดาว ไอ้ดาวใจเย็นก่อนไอ้ดาวลูกน้องเอ้ยโอ้ยลูกหมานั่นแท้มึงเอ้ย ไอ้ดาวพ่อขอพ่อขอพ่อพ่อพ่อ
ใครจะห้ามอีกไหม เฮ้ยพ่อไปไหนวะ
อยู่นี่ที่เผย โอ้ยจะโจรจะเข้ากระท่อมอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เด็กนี่
ฮะ
ไม่ช่วยจับมันล่ะ
โอ้โหหนูอะเหนื่อยจากงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนจังเลย
โอ้ย มึงไม่หายเหนื่อยก็วะ
เฮ้ย
อ่าไอ้นั่นขโมยเขาไง
เดี๋ยวนี้เปิดร้านทำรางวัลแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เรื่องของมึงมันล่วง
แน่นะ
ดาว
เก็บไปอยู่นี่ไง
พี่ขออนุญาตหยิบติดให้ดาวนะ
โอ้มารยาทดีซะด้วย
แตะไม่ได้มึง โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยไม่โดนไม่โดนนี่เลือดจะดูเลือดไหม เลือดพี่
กูร้องแทนมึงไง
โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้องร้องแทน
ใจเย็นก่อน
ศรรามร้องได้อยู่แล้วแหละห้าสิบหกสิบเพลงร้องอยู่คนเดียว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาร้องแทน
ร้องเพลงได้นิดหน่อยเว้ย
เออ นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อได้
พ่อจัดการให้ด้วย
เออใจเย็น
แม่ตบหน้าฉันเนี่ย
เออกูรู้แล้ว
ทำไม
เฮ
แต่มันไม่ได้เลย
ใจเย็นก่อน
้ยเฮ้ยต้องนู้นยิงกันแล้วเว้ย
ใช่ไหมฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
ส่องไหนเล่า
ตรงนู้นน่ะ
หนัง
เออเดี๋ยวกูจัดการให้มึงใจเย็นก่อนไอ้ดาว ตั้งสติก่อนมึงเห็นไหมเนี่ยลูกน้องกูเป็นลูกหมาหมดแล้วน่ะ
เออ
แม่งเหวี่ยงไปม้าหมุนเลย
ไม่มาเอาเรี่ยวเอาแรงไปไหนกันหมดพวกมึง
อีเดือน มึงตบหน้ามันทำไมอะฮะ
เป็นไง พอใจมึงหรือยัง นี่ขนาดกูเป็นแม่ มันยังคิดจะทำร้ายกูได้ลงคอ มึงคิดว่ากูไม่เสียใจหรือไง ที่ลูกต้องมีสันดานแบบนี้เพราะใครก็เพราะมึงยังไงล่ะ
เพราะกูเหรอ ที่มันมีสันดานแบบนี้เพราะกูคนเดียวอะ อะไรไม่ดีมึงโทษแต่กู ไม่โทษตัวมึงเองบ้างอะ มึงรู้ไหม ที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะมีแม่แบบมึงที่รักลูกเราเอียยังไงเล่า
กูน่ะเหรอรักลูกลำเอียง ที่กูตบมัน กูจะสอนให้มันรู้จักคำว่าพี่คำว่าน้อง ให้มันรู้ผิดชอบชั่วดี มึงรู้ไหม ที่ลูกต้องมีทางเดินชีวิตแบบทุกวันนี้ก็เพราะมึงเพราะมึงคนเดียว
ใช่ กูคนเดียว กูเลือกทางเดินของการเป็นโจรแล้ว อาชีพนี้ ที่เลี้ยงมึง เลี้ยงลูกแล้วก็ลูกน้องให้โตขึ้นมาได้ มีกินมีแดกได้ก็เพราะอาชีพนี้ กูเป็นโจรได้ไอ้นาวปล้นได้ ไอ้เด่น ก็ต้องปล้นได้เหมือนกัน
ได้
เฮ้ย ไปปล้นดีกว่า
มึงจำคำกูไว้ ถ้ามึง จะบังคับให้ไอเด่นเป็นโจร ไอเด่นมันจะเป็นโจรได้ ก็ต่อเมื่อกูอีดวงเดือนตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ดีถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องไปอยู่กับแม่
ตาย
เฮ้ย
พ่อเด่นยอมแล้ว เด่นจะไปปล้นเอง